ถ้าคุณไม่กดไลค์คลิปนี้ ผีการ์ตูนแคทและการ์ตูนด็อกจะกินผู้หญิงคนนี้และจะไปตามล่าคุณ ภายใน 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1
แฟนคลับ Official
โอเคครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมอยู่กับผม DREAMKUNG นะครับแล้วก็อยู่กับเกียนกอนแล้วก็น้องโดอนโตครับผมเย่
เย่
เย่
เอ
เย่
เอ
ก็คือ อาจจะได้ยินเสียงอเล็กกับโดเขาเรียกว่าอะไรวะเบาหน่อยนะครับเพราะว่าอยู่ด้วยกันนะครับนั่นแหละครับทุกคนก็วันนี้เราอยู่ใน part ที่เท่าไหร่แล้ววะอเล็ก
part ที่6ครับผม
ใช่ครับทุกคนตอนนี้คือแบบว่าเราย้ายมาอยู่ในโลกของเราเหมือน part แรกนี่แหละครับทุกคน
ใช
ก็มาอยู่กัน3คนนะครับช่วยกันสร้างบ้านไปทุกคน
่
ก็อุปกรณ์ก็มีเตียง3อันนั่นแหละแล้วก็ที่เหลือก็เป็นอุปกรณ์ที่เราก็ต้องใช้ ในนี้
ใช่
มีใครหิวบ้าง
ฮะ
มีใครหิวไหม
ยังกู100%
กู100%ก็คือในนี้ไม่มีแถมอาหารนะทุกคนเพราะว่าต้องไปหาเองนั่นแหละ
Yes sir
สร้างบ้านไงดีวะ
เดี๋ยวสร้างแบบเป็นสไตล์ของเราเอง
หรือว่า เราจะแบบว่าไม่ต้องสร้างบ้านดีวะ
เอ้า แล้วมึงจะเอายังไงกระท่อมเหรอ
กูไม่รู้เหมือนกันว่ะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
แต่เตียงนี่ก็น่าจะ นอนกันอย่างเงี้ย นอนเรียงกันอย่างเงี้ย เท่ออก
ไม่มีความส่วนตัว
<laughs> ไม่มีความส่วนตัวเลย ยังไม่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปไง
งั้นเราสร้างบ้านหลังเล็กๆดีไหม
แต่ก็อยากได้หลังใหญ่ๆนะ แบบมีชั้นใต้ดินเป็นแบบใต้น้ำอะไรเงี้ยแต่ไม่มีกระจกทำทราย
เออว่ะ
โอ้ยอะไรวะเนี่ย
เศร้าใจ
เศร้าจัดเลยอ่ะบอกเลยทุกคน
โอเคครับผมก็ตอนนี้นะครับก็มาอยู่กับดีมคุงเลยนะ
ไหนลองพูดใหม่ดิ
ไม่เอาไม่เอา
พูดใหม่เอ้า
เสียงดังเสียงดัง
เดี๋ยวนะอันนี้เดี๋ยวเหลืออันนี้ไว้หน่อย
อะไร
ก็คือว่าเราทำแค่ตรงนี้
อ้าวมาดิ
<laughs>
มาดิ เฮ้ยมึงฉายมวยเลยมึงฉายมวยเลย
ใจเย็นทุกคนอย่าเพิ่งตีกัน
ไม่คือมึงจะทำอะไรเมื่อกี้
ฮะ
ไม่ไอดีมอ่ะ
ไม่คือข้างนอกจะได้แบบปลูกฟาร์มอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ใช
มึง่ก็ทำที่ปลูกฟาร์มไปเลยดิ
งั้นเอางี้มึงช่วยทำอันนี้หน่อย
เดี๋ยวกูหาคาบรั้วปะ
โอ้ไม่ต้องทุบเพื่อน
ไอ้ด้วย
<laughs> คือเราจะสร้างบ้านอย่างนี้ทุกคน ใช่
มันไม่มีรั้วเหรอวะ
ฮะ
มันไม่มีรั้วเหรอ
มี
มันมีแต่บันได มีเหรอวะ
ไม่มีสิ ไม่รู้อะทุกคนช่วยคอมเมนต์ด้วยนะทุกคนเห็นทุกคนคอมเมนต์มาผมรับแอดทุกคนเลยนะ นั่นแหละ แล้วก็ สามารถแอดมาได้นะครับรับเรื่อยๆนั่นแหละทุกคน ไป let's go อันนี้วางแบบนี้ดีกว่าโด แป๊บนึงอเล็ก
เออ
ว่าอุ้ยข้างล่างมีอะไรอะ
ขอเล่นนี่ก่อน
อเล็ก
ฮะ
นายก็รู้ว่าเรามีอะไรอยู่ในตัว
มึงใจเย็นดิ
ทำอะไรอะ
เหงา
อ๋อก็ ทำป้าย
นี่โคตรเท่อะ
DREAMKUNG เกียนกอดอ้นตัวเราเอง ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับทุกคน
<laughs> ไอ้โดมจะตีกูทำไมอ่ะมึง
เอ้ย
เกนก๊อตเหรอ
เกียน
อ่าเปิดศึกไอ้นี่เปิดศึก
เกน อยากเกนเกนก๊อตอะครับ
ได้โดมึงอย่ามาอ้อนวอนกูทีหลังนะ
เกียนก็เหลอ
จะฆ่ามึงไอ้โด
เจนดิทุกคน
เฮ้อ
1 2 3 4 5
รอกูแป๊บนึง กูขอทำสิ่งที่มีประโยชน์ต่อตัวเองก่อน
1 2 3 4เรียบร้อย
เรียบร้อย
เราต้องเปลี่ยนดินด้วยนะทุกคน
กูเกลียดหน้าต่างเกมนี้
ทำไมวะ อ๋อเฮ้ยมันเปลี่ยนได้แต่แค่มันเรา หาไม่เจอ นี่รั้วอ๋อไอ้นี่คือทั่วไปเว้ยและนี่คือสวมใส่สิ่งก่อสร้างเครื่องจักร
โอ้
ยืนแล้ว
เบืองไม้ไหมเนี่ย
เปลือง
ใช่
มาก
แหละ
นี่กูน่าจะเอาประตูนี้มาโคตรเปลืองเลย โอ้มีแผ่นไม้แบบนี้ด้วย
อะไรกันครับเนี่ย
อย่างเปลืองเลยทุกคน โคตรอยากจะพูดว่าโคตรจะเปลือง
เละเทะแล้วเนี่ยพวกเราอะ
ก็เรามือใหม่ไงเออ
ก็ต้องยอมรับความจริง ไอ้มึงจะตีกูอีกอะไรนักหนาเนี่ยมึงไปตายไปมึงอะ อืม พอเลิก อ้าวว้าว
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราเปลี่ยนไม้ดีกว่าไม้ให้มันเอ้ยใครอะเอ้ย
เฮ้ยพวกมึงใจเย็นดิเฮ้ยอะไรเนี่ย
นี่ไหมพื้นไม้นี้สวยอะ
เจ๊เข้
นั่นแหละมันคือการที่เราไปทำสวนมาเว้ย
มึงก็ทำพื้นให้ในห้องเป็นอย่างนี้เลยดิ นอนหาพ่อมึงเหรอแล้วมึงรีบไปไหน
ง่วง
เออนอนก็ได้นอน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  <laughs> เดี๋ยวเพื่อนตาย
เฮ้ย นอน
เออนอนนอน
อะไรวะ
ผ่านไป
เย่
เช้าแล้วนี่อ่ะ
ดีมเอาพื้นมึงไอ้มึงคราฟไม้ยังไงนะเมื่อกี้บล็อกไม้เมื่อกี้ เอาให้มันเป็นพื้นแบบเมื่อกี้ได้ปะ
ก็ ไม่ได้มึงไอ้นี่ไงกูไปเขาเรียกว่าอะไรทำสวนในไอ้ไข่ที่มึงอัพเวลอะเห็นปะ ไอ้นั่นน่ะไอ้ที่นอกเกมอะ
ทำไม
มันจะมีให้เราอัพไข่เวลอะ
อ่าฮะ
เออที่มันสวนอะไรงั้นอะเออมึงต้องไปทำก่อน มันถึงจะได้ต้องแบบทำไปเรื่อยๆมันจะมีของใหม่ๆให้ไปทุกนั่นแหละทุกคน
ปลดล็อกว่างั้น
ใช่
เย็ดเค
นั่นแหละซึ่งกูก็เพิ่งจะเวลเท่าไหร่เองก็ไม่รู้
ไม่คือตอนนี้กูไม่รู้เลยว่ากูควรทำอะไรดี
ก็ ขยายไงทำฟาร์มเพิ่มไงกูจะทำฟาร์ม
ฟาร์มอะไรเดีย
ก็ฟาร์มอะอยากทำฟาร์ม
ฟาร์มเหรอ
เอาแล้วไม้หมดแล้วเหรอ เดี๋ยว อะไรกันเนี่ยทุกคน
ทำกระท่อมเล่นๆดีกว่า ไม่มีอะไรทำ
บวบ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 
บัววะ
อยากได้ไม้อย่างนี้อีกใช่
โอ้โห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 เสียงเมาส์
โอเคเสร็จละ ตื้อดึง
ตึงตึง ตึง
Good morning ปึ๊บ โดเรามีงานให้นายช่วยเพื่อน
ว่ามาจัดมา
ขุดไอ้ตรงเนี้ยสีเขียวๆออก
หมดเลยใช่ไหม
ใช่
โอเคได้
นี่
อะไรวะดินหมดแล้วเหรอแล้วกูจะต่อเติม
เอาอยู่กับอเล็กอะ
เล็กเอามาเล็ก
มึงใจเย็นดิ
เล็ก
เอาใส่กล่องไปเร็ว
เออกูโยนไปให้แล้วมึงก็เอาไปดิเอาไปแล้ว
ป้าป้าป้า ป้าป้า
ขุดรอบบ้านใช่ไหม
ในเออใช่ในบ้านเลยอะสีเขียวๆอเล็กทำยังเนี่ย
ทำอะไรอ่ะ
ทำนี่ดิเดี๋ยวกูครับรั่วให้รั่ว <laughs> ครับรั่ว อะไรวะเนี่ย
ไม่มึงให้กูทำอะไร
ฮะ
มึงให้กูทำอะไร
ขยายพื้นที่กูจะทำฟาร์ม
ขยายยังไงวะ
ก็คือแบบว่าเอาบล็อกมาไปยาวๆหน่อยๆอะ
ใช้บล็อกอะไร
บล็อกนี่แหละบล็อก
บล็อกดินหมดแล้ว
ชะ ใต้ดินไง
โอ้โห
ข้างล่างอะ
ให้กูดำน้ำเลยนะ
เออขุดที่มันมีทุบเยอะแยะ
โอ้โหเฮียแล้วน้ำโคตรโคตรลึก
แน่นอน ลองไปหาลองไปหาปลาด้วย <laughs> ขึ้นมาได้ป่ะโด
ได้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 
เฮ้ยไอ้นี่ทรายเปล่าวะ
สวยงาม เออซ้าย
เฮ้ยโอ้ my
โอ้ได้กระจกแล้ว
กูจะตายแล้ว
ทุกคนยินดีกับพวกผมหน่อย
เย้ เฮียจะตายแล้วโอ้ค่อยช่วยหน่อย
รั้วอยู่ไหนวะ เอานี่เลยก็ได้เอ้ยเพชรเก็บไว้ก่อน
ที่ขุดที่ขุดที่ขุดพังละ
เดี๋ยวครับให้ใหม่
ที่ขุดพังแล้ว กูคนน่าสงสาร
ปาบได้ละ เฮ้ยอย่าตีเพื่อน
กูไม่ได้ตี
มึงตี
ไม่
กูเห็น
ไม่
นาย
ไม่
เย่
เย่
โจมันยาวอ่อนดี
เนี่ยดินเต็มเลย
ใคร
นั่นน่ะดินเต็มเลย
เออมึงใจเย็นดิกูกำลังเก็บอยู่
เอ้ยรีบดีนี่ไงทุกคนนี่ประตูโคตรเท่อะว้าว
นี่มันประตูหรูหรา
อลามแท้ โอเค
เฮ้ยขอพวกหน่อยได้ป่ะ
เออ ฮะ
กูจะเอามาขุดทรายด้วย
เอาอันที่เป็นเพชรไปเลย
เฮ้ยเอาดี
เออ
แม่ของหรูเนี่ย
มันต้องลงทุนไว้ชีวิตต้องมีการลงทุนอะไรอะ
อุ้ยอุ้ย อุ้ยไม่
ตาย
ว่าไม่ตายง่ายหรอก
เย่
ไอ้กูขึ้นไงออกขอบคุณมาก
มันเนื้อโต๊ะครับ
เอาพวกมาดิพวกอยู่ไหน
อยู่ในโต๊ะ
อยู่ในกล่องไอ้สัตว์
เออนั่นแหละ
เรียบร้อยเสร็จโจรเดี๋ยวพี่เก็บทรายมาให้นะน้อง
ดีมากน้องชาย
เหลือใครน้องมึง
ฮะ
ใครน้องมึง
มึง อะไร
เอาว่าดีไม่ใช้สมองมั่งหรือใช้แต่ปาก
นะเนี่ยทุกคนดูดิมันด่าผมอีกแล้ว
ใครด่านี่
เราควรทำยังไงเราควรจะจัดการมันยังไงดี
ให้ใจกูด้วย
ไม่
โอ
ตุก้
อะไรวะเนี่ย
เสร็จยังเนี่ยอเล็ก
กูเพิ่งทำกูเพิ่งขึ้น
เอาเหรอโทษที เอาให้ได้อีกประมาณ1 2 3 4 5พอละพอละพอละ
เอาพอแล้วเหรอ
เอาอีกเอาอีกก็ได้
อีกกี่แถว
อีกหนึ่งแถว
โอเคจัดไปอย่าให้เสีย ปาบปาบ
นี่แหละ
ปาบปาบโอเคเสร็จแล้วกูลงไปเอาทรายนะ
เออ
เฮ้ยจะบึ๊บ อุ้ย เปิดมือ
ไม่ใช่อ๋อกูที่ไหน
อ่า
ไม่ใช่กู
โดนกูแน่ดีม
เดี๋ยวนะไอ้ทุกคนผมลืมแล้วมันต้องทำยังไงวะ ที่มัน เอ้ยมันทำยังไงวะ
ทำอะไร
แล้วมึงจำได้ปะ
ทำอะไรอ่ะ
ไอ้ที่มันปลูกอ่ะอ๋อก็แค่วางนี่นี่หว่า ตอนแรกนึกว่าปลูกพืชลืมไป
คือมึงอ๋อคือมึงจะทำต้นไม้
เออปลูกต้นไม้ แต่วางไม่ได้
มันต้องเป็นดินเขียวไง
นี่ก็ดินเขียว
เดี๋ยววางไม่ได้
เออ
มันต้อง นี่มันต้องอันนี้ดีม
คลิกขวาตรงพลั่วใช่ไหม
อ่าฮะ
ก็เนี่ยคลิกขวาละ
ของกูใช้ได้
ทำไมอ่ะ
อ้าวมึงให้กูทำไอ้เย็ดเข้มจะตีกูจะ
เอาวางไปเลยวาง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 
เอาขุดยังไง
รอบรอบนี่เลยรอบรอบนี่เลยไม่ต้องใช้รั้วละ จะเอานี่ทำรอบแล้วข้างในก็จะเป็นแบบเหมือนห้องสมุดอะไรอย่างงี้ก็ได้โอเค
โอเค ตรงแล้วก็นี่เลยมันดิม
เออมานี่เลย
เนี่ยนะ
เออ
โอเค
ตึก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  นั่นแหละ
อ้าวอ๋อ
นี่แหละทุกคนคือบ้านของเรา
ใครมีเนื้อให้ผมบ้าง
ไม่มีอ่ะขี้เกียจยำ
ฮะ ดีม
อะไร
เดี๋ยวนี้หัดเล่นของสูงแล้วเหรอ
มีน้ำอีกไหมเนี่ยอยากได้น้ำมาวางตรงเนี้ยใครไม่ต้องมีเหล็กอ่ะไม่มีเหล็กเลย ทุกคน
มึงก็คราฟสิครับพี่
ครับเหล็กไม่ได้มันต้องเป็นแร่ไม่ใช่หรอ
เออว่ะ
ใช
มาสู้กับข้าซะไอ้ปลาเวน
่ โอเคทุกคนเดี๋ยว part หน้าเดี๋ยวเราไป นั่นแหละฆ่าปลา คือยังไม่แน่ใจนะว่า part หน้าจะเอาตายเหรอ
ใช่ มึงตายตรงไหนกูไม่รู้
เดี๋ยว part หน้าเราจะตกแต่งบ้านเพิ่มแล้วก็จะทำโอ้ต้นไม้โตแล้วก็นั่นแหละจะตกแต่งอะไรเพิ่มเติมนี่แหละโอเคทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับอเล็กแล้วก็โดกันด้วยนะครับอยู่ใต้คลิปนี้สำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายครับผมเจอกันเย้
เย่